ณเดชน์ เป็นหนุ่มหล่อณเดชน์เนี่ยณเดชน์กินร้ายณเดชน์
วันนี้พี่แบร์นะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวไก่
ณเดชน์เขากินเส้นอะไรเนี่ยมีเหลืองหน่อยมีเหลืองธรรมดาเนี่ยไก่ น้ำข้นผมก็มีเหลืองเหมือนกันนะธรรมดา ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกินกันณเดชน์นะณเดชน์
เบาๆคนดู
เออ <laughs> เบาๆนะครับเดี๋ยวคนรู้ เฮียปรุงยังนี่ เออใส่ ไปปรุงตรงนู้นดีกว่าเหรอวะเพื่อน แล้วแต่สะดวกหรือเปล่า ไหนเพื่อนเดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าปรุงยังไงอะไรยังไง นี่ หมูสั่ง เรามา สวัสดีครับสวัสดีครับ ปรุงก่อน แล้วก็ อ๋อเรื่อง นี่ผมมากินเลยผมปรุงแล้ว มีเพื่อนมาปรุงแล้วเพื่อนมาของผม ประมาณนี้นะลุยเลยนะ ลุยเลยนะนี่ลุยเลยนะนี่ลุย อืม กิน มีอยู่จริง สตากิมาซิ เอาไปดู
เฮ้ยยูทูบเบอร์รักโลก
อืม ยูทูบเบอร์รักโลกแฮชแท็ก เพื่อนเอาดีเพื่อน
เฮ้ยอร่อยจัดอ่ะ ได้
อืม
อันนี้ไม่คืออร่อยครับ
ใครดูอยู่คอมเมนต์ด้วยสวัสดีครับ
เขาไม่รำนะ
อืม งากิ ตามครับตาม สวัสดีครับ
ผมเคยกินนะ
อืม
เคยกินนะ
กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
เลยอะ
ของเปี๊ยะนะโอเค เขาอยู่ไม่กี่ครั้ง ไม่เคยได้กินไก่ทอดกันเลย มาหลายรอบอะหมดตลอด
มี ช่วงเช้าช่วงบ่าย
ยังว่า หมดยังไหวอะ
พี่กับต้าเดินไปหลังบ้าน ต้า บอกต้า นะเดินดีๆนะเดิน อุตส่าห์บอกเขาอย่างดีเดินนำหน้า พี่ไปอย่างเงี้ย ดีนะมีที่จับ เออมีที่จับซ้ายขวาไม่ได้45 องศาเลย น้ำมันไหลมาน้ำมันมา
เอาลืมเปิด
ไม่พี่เปิด อุ้ยไม่โทรบอก มันไป ใช่เก้าอี้ตรงเนี้ยจองแล้ว จองแล้วตรงนี้เดี๋ยวไปเอาตัวใหม่ ตื่นเตี้ยเนี่ย
อร่อยจ้า เป็นไงเพื่อนอร่อยไหมเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาซักเกอร์บอกอร่อย โอเค ถ่ายจานให้ดูนะครับ เดี๋ยวเซ็นเซอร์กระดูก นี่เพื่อนกินเลยเพื่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้มาดูจ้าเนาะบอทหรือเปล่าบอทหรือคนเนี่ย เอาเล็บยูทูบ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับกินก๋วยเตี๋ยว ลุงเปี๊ยกประมาณนี้นะ เดี๋ยวพวกผมก็ มาเอาหนึ่งมาเอาหนึ่ง นะกรอบน้ำ Thank you brother จงเจริญสู่สันติภาพ เนี่ย เดี๋ยว มีโครงการนะครับ โครงการอะไรไม่รู้ จ่ายตังค์ก่อน เอามานี่ เข้าใจนะ รู้เรื่องนะกระเบื้องร้าวนะ
ฝากไว้ให้คิด
ฝากไว้คิดชีวิตคนละแบบ ตามเรื่อง กดไลค์กดติดตามด้วย ตามนั่นคือจบ